ครับครับ ตอนนี้เราอยู่ร้าน Landbike นะพุทธมณฑลสาย 6 นะฮะ เดี๋ยววันนี้เราจะพามาดูกันคร่าวๆก่อนที่รถใหม่จะมาลงนะครับ แล้วก็ <coughs> ขอโทษครับ ถ้วยถังกะละมังหม้อก็ยังมีอยู่ บนไดก็ยังมีอยู่ ไม่ว่าจะเป็นรถแม่บ้านนะฮะรถแม่บ้านก็ยังอยู่ แล้วก็รถพับนะครับ รถพับก็ยังอยู่นะฮะอะไหล่รถก็ยังมีนะครับ จะเป็นรถพับแบรนด์ต่างๆ ก็ยังพอมีอยู่นะครับ อย่าไปคิดว่ารอรถ เขาเรียกอะไรอ่ะ รอรถล็อตใหม่มานะครับ บางที รถล็อตใหม่มาเนี่ยอาจจะ เขาเรียกอะไรนะพี่เบนลารถล็อตใหม่มาเนี่ยก็คือหัว รถอะ
ครับ
ไอ้คำว่าหัวรถเนี่ยคือราคาอาจ
อ๋อ
จะสูงนิดนึง
มันรถจักรยานเข้ามาแต่ละล็อตมันราคาไม่เท่ากัน
ครับ
บางสภาพมันอาจจะแบบว่า มีหลายตัว
ครับ
อาจจะมีตัวที่มีสภาพดีสภาพอะไรเงี้ยมันก็ราคาที่ได้มาไม่เท่ากัน
ครับ ครับ ก็ราคาสมเหตุสมผล
สมมุติว่ามันเขาเรียกว่าประมูลมา
ประมูลมา
ล็อตนี้ได้เท่านี้เขาก็มาถัวเฉลี่ยกันว่าจะขายได้เท่าไหร่ยังไงก็
ครับ ครับผม ครับก็ผมกำลังจะบอกกับท่านผู้ชมว่าไม่ต้องรอรถใหม่ ถ้าเห็นเนี่ย เห็นในคลิปเนี่ย
ครับ
ชอบคันไหนเนี่ยแคปมา
ครับ
อย่าเพิ่งไปคิดว่าเฮ้ยเดี๋ยวตู้หน้าจะมีมาใหม่
มันไม่เสมอไป
มันไม่เสมอไป บางทีเนี่ยเราอาจจะชอบแบบชอบ ดาฮอนรูทสีเหลืองบ้างหรืออะไรบ้างแต่แบบเฮ้ยเดี๋ยวเผื่อรอตัวใหม่มาเนี่ย
ครับ
ผมบอกได้เลยว่าอย่ารอดีกว่า
มาเร็วไปเร็วนะ
มาเร็วไปเร็ว
คือเราคิดอย่างเงี้ย
อืม
เราคิดว่าคนอื่นเขาจะไม่คิดเหรอ
ใช่
คนอื่นเขาก็ต้องคิดเหมือนกันว่าสมมติว่าเขาไปต่อเขาก็ต้องได้กำไรมากกว่า
ใช่ใช่ อ่า แล้วก็ไม่ใช่ว่ารอให้เกือบหมดแล้วมาซื้อ ก็อย่าเหมือนกัน เพราะว่าบางทีเนี่ย
ครับ พร้อมเมื่อไหร่ก็มาได้
พอเมื่อไหร่ก็มานะ เพราะว่าผมแค่พูดหลักบอกหลักแล้วกันพี่เบน
ครับ
จริง ๆ แล้วรถจักรยานมือสองเนี่ยมีหลักเลือกยังไงมีไม่กี่อย่างเอง ลองยังไงให้ได้ของดีมาพี่เบนอะ ลองยังไงให้ได้ของดีอะรถมือสองอะ
ลองยังไงให้ได้ของดีอันดับแรกก่อนต้องถามก่อนว่าจะเอาจักรยานนี้ไปทำอะไร
เอาไปทำอะไรอะ
ไปทำอะไรถ้าสมมติว่าเราได้โจทย์นี้มาแล้วปุ๊บแล้วก็
อ่า
เอาโจทย์นี้มาเราจะไปปั่นเที่ยวปั่นออกกำลังกายหรือว่าปั่น
อ่า อ่า
ใช้งานทั่วไป
อันเนี้ยตอนเนี้ยผมอยู่รถแม่บ้านเลยพี่เบนผมอยู่รถแม่บ้านเลย
อ่ะ
หารถแม่บ้านดีๆสักคันหนึ่งควรเริ่มตรงไหนดูยังไง
เอาผมดูภาพรวมก่อน
ดูภาพรวมก่อนอะ
เฟรม
เฟรม
เป็นอะไร เฟรมสีไหนเฟรมเป็นสีอะไร
เฟรมสีไหน
ถ้าเป็นเหล็กโคโม
อ่า
ราคาจะถูกกว่า
อ่า
ถ้าอลู
ครับ
ราคาก็จะสูงกว่านิดหน่อย
ครับครับ
การเก็บรักษาก็จะ
แตกต่างกันเนาะ
แตกต่างกันอะไรเงี้ย
อืมอืม
แล้ว มันก็จะมีแบบว่าเป็นสายพานหรือโซ่
อ๋อใช่
มีเกียร์หรือไม่มีเกียร์
มีเกียร์หรือไม่มีเกียร์ อ่า
แล้วก็มันมี127
127
ไอ้126 100 127 129อะไรประมาณนี้
126 127 129อันนี้ก็คือความถ่างของมันนะความกว้างของมันนะ
ใช่ ขนาดมัน
ก็
24ด้วยมี24ด้วย
เดี๋ยวก่อนนะ อันนี้รถแม่บ้านเนี่ยก็ต้องตอบโจทย์ว่าไม่ได้เน้นปั่นเร็วไม่ได้เน้นคล่องตัวอะไรเน้นเอาไว้มีคนนั่ง ใส่ตะกร้าใส่ของ
ไปโน่นไปนี่แล้วของวางได้อะไรเงี้ย
งี้ก็ต้องเน้นความแข็งแรง
ความแข็งแรง
แล้วเราจะมาดูตรงไหนพี่เบนว่าอะไรที่จะต้องแข็งแรงในรถแม่บ้านเนี่ยอ่ะไหนลองดูสิว่า
ความแข็งแรงนะก็ขึ้นอยู่กับว่าโครงสร้างของมันอ่ะมันเป็นเหล็กเหลือรู
โครงสร้าง
เหล็กเหลือรูแล้วรอยเชื่อมอ่ะมันมีรอยแตกรอยอะไรไหม
อ๋อ งั้นคราวนี้เราก็ต้องมาดูเรื่องรอยเชื่อมละว่าเอ๊ะมีสนิมไหม
ครับ
แตกไหมอะไรไหม
ครับมีคดมีอะไรหรือเปล่า
ไอเรื่
ลองหมุนล้อดูอะไรเงี้ย
องสีเนี่ยเอาไว้ที่หลังดูก่อนดูว่ามีชำรุดตรงไหนอะไรยังไงใช่ไหม
ก็ได้แล้วแต่ว่าชอบแนวไหน
เสร็จปุ๊บแล้วมาดูเรื่องล้อยังไงพี่เบน
ล้อก็
ล้อให้ได้ดียังไง
เราก็หมุน
หมุนเหรอ
เลย
หมุนเลย
หมุนเลยโยก
โยก
ดูว่าลูกปืนมันแน่นหรือเปล่า
อย่างนี้แน่นไหม
อย่างนี้โอเคแน่น
ก็คือจับปุ๊บไม่คอน
พอหมุนแล้วไม่มีแบบว่าดัง เหมือนมันเหล็กสีกันอะ
แบบอึดอึดอึดอย่างเงี้ย
หมุนแล้วไม่ไปอะไรเงี้ย
ดูเรื่องล้อ
ล้อหน้าล้อหลังแล้วก็เบรก
เบรก
อยู่ไหม
เบรกอยู่ไหม
ไอตัว เขาเรียกว่าอะไรนะผ้าเบรก
ผ้าเบรก
แข็งหรือเปล่า
แข็งหรือเปล่าอ๋อ
ถ้าแข็งปุ๊บมันก็จะมีเสียงแล้วก็ทำให้แบบเบรกจับไม่ดี
แต่ว่าเรื่องเบรกเนี่ยถ้าเกิดคุณชอบนะสมมติคุณชอบคันนี้เรื่องเบรกอะไม่ใช่ปัญหาเพราะว่าเขาแก้ได้ตรงนี้
ครับ เปลี่ยนได้ครับ
นะแล้วไงต่อพี่เบนแล้วจะมีอะไรอีกมั้งอ้าวเรื่องไฟ
ไฟสว่างก็จะมีดุมแบบนี้
มีดุมอย่างนี้
ดุมอย่างนี้ที่ดุมปั่นไฟก็คือสามารถที่จะ
มีแสงสว่างได้
จ้ำแล้วก็สามารถปั่นกลางคืนได้มีไฟในตัว
อ๋อแต่ว่าไอ้ดุมเนี่ยก็ เราก็ไม่สามารถที่จะบอกได้เหมือนกันว่าเอ้ยมันจะใช้ได้อีกนานหรือไม่นานอะไรเงี้ย
แต่ส่วนมากที่เราเจอก็ ไม่มีปัญหานะ
คงไม่มีปัญหาเนาะ
น้อยน้อยมากน้อยมาก
กระดิ่งเราก็คงไม่ต้องพูดถึง นะฮะก็แม่บ้านก็ไม่ได้มีอะไรนะเน้นความแข็งแรง
ครับ เป็นความแข็งแรงตะกร้า
นะ ตะกร้า
ใส่ของเป็นแบบเหล็กหรืออลู สแตนเลส
สตาเลสแล้วมาเป็นรถพับแล้วล่ะพี่เบน
รถพับเอา
ถ้าเป็นรถพับอะไหนดูอะข้างหลังเนี่ยอะเราควรจะต้องดูยังไงพี่เบนเดี๋ยวเรามาหารถพับสักคันหนึ่งแล้วกัน
ก็เหมือนที่ผมบอกครั้งแรก
อ่า
โจทย์ของเราคืออะไร
อ่า
เราจะไปใช้งานทั่วไป
อ่า
แล้ว ถ้าเราใช้งานทั่วไปเราก็หาเฟรมแบบ
อ่า
ถูกๆก็ได้เป็นเหล็ก
อันนี้เฟรมเหล็ก อ่า
เหล็กก็จะถูก
แล้ว มาดูยังไงต่อพี่เบนสมมติว่าถ้าเราจะเลือกเนี้ยอ่ะมาเลือกรถเฟรมเหล็กแล้วเราจะดูยังไงว่าเฮ้ยคันนี้เนี่ยมัน เราจะดูตรงไหนก่อนดูยังไง
ก็ดูเฟรมก่อนดูเฟรมดูโครงสร้างก่อน
ดูเฟรมก่อนอ่า อ่า
สไตล์สวยงานถูกใจไหม
อ่า
การออกแบบออกมาเป็นยังไง
อ๋อเพราะว่ารถพับเนี่ยมันเริ่มมีหลายทรงละเริ่มมีหลายแบบอย่างละ
มีหลายทรงเฟรมเป็นแบบงอไหม
อ่า
ขึ้นลงลำบากหรือเปล่า
อ่า
ถ้าเป็นอย่างเงี้ยมันก็ผู้หญิงขึ้นลงง่ายสะดวก
อ่า
ถ้าขึ้นมาโค้งเงี้ยมันก็ขึ้นยากหน่อยอะไรเงี้ย
อ่า อ่า อันนี้มันเริ่มเน้นความเร็วนิดๆละ
ครับ
หรือยังไงพี่เบนมันก็
ทั่วไป
ทั่วไปใช่ไหมเออ
ไม่มีอะไร ก็ ถ้าเป็น เหล็กโคโมมันก็จะถูกกว่าอลู
อืม อืม
ก็จะแพงกว่าน้ำหนักก็จะต่างกันเหล็กก็จะสูงหนักกว่าอะไรเงี้ย
ครับ อ่าอ่า อ๋อแล้วเรื่องจุดพัก
ล้อก็เหมือนกันก็
อ๋อเหรอ
คล้ายกันกับแม่บ้าน
อืมก็จับดูอย่าให้คอนอย่าให้อะไร
โยกโยกโยก เบรก
อ่า
เกียร์หมุนได้ทุกเกียร์ไหมขึ้นได้ทุกเฟืองไหมล่ะ
เกียร์ อ่า นี่นะฮะอันนี้มีเริ่มมีเกียร์มาละ
อ่า
อ่ะงั้นแสดงว่าอย่าเพิ่งไปคิดเรื่องเกียร์ว่าจะต้องเป็นเกียร์อะไรเกียร์ต้องเป็น โซล่าไทก้าหรืออะไรอย่าเพิ่งคิด
อ่า
ใช่ไหมเพราะว่าอันนี้มันเป็นแบบเริ่มต้นเพราะเราพูดถึงเรื่องไปก็คือเปลี่ยนแล้วเข้าตามที่เรา
ทั่วไป หมุน
เปลี่ยนก็ได้
เปลี่ยนเกียร์ขึ้นไหม
เปลี่ยนได้ อ่า
ถ้าขึ้นไม่ได้เดี๋ยวเขาก็เช็คให้
อ่า
เปลี่ยนสายเปลี่ยนสายเกียร์สายสลิงอะไรก็ว่ากันไป
อ่า อ่าแล้วก็ดูเนาะว่ามันหลวมหรือไม่หลวม
ใช่เวลาปั่นไปอ่ะมันมีแบบมีเสียงดังก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กไหมอะไรเงี้ย
คองแคงไหม อ่าอ๋อแต่มันก็พวกเนี้ยสามารถที่จะ ซ่อมบำรุงได้หมดอยู่แล้ว
ใช่ครับผม
นะแล้วก็มาสมมุติว่าถ้าเกิดมาเป็นรุ่นที่มัน advance ขึ้นไป ก็จะมีเรื่อง
เดินดาวฮอนก็ว่ากันไปที่มัน
ก็จะว่ากันไปนะแต่นี่มันอันนี้มันก็แค่แบบเล็กๆเลยนะ
ก็ถ้าเราก็มันใช้หลักการเดียวกันแหละ
ใช้หลักการเดียวกันใช่ไหม
ถ้าเกิดตัวสูงมากขึ้นไปก็
แล้วถ้าเป็นสูงมากเนี่ยก็ต้องบอกเลยอย่างเสือหมอบเนี่ยอย่างที่เบนบอกว่าเฮ้ยมันจะมีเฟืองที่เน้นทางเรียบจ๋าเลย
เรียบ ครับ
ก็ต้องมานั่งดูตรงนั้น
แล้วก็ดูว่าภูเขามันเป็นแบบ ไฮบริดหรือว่าทางตรงไอทางเรียบ
อ่า
ก็แล้วแต่แล้วก็
อ๋อ
ชอบแบบไหน
แบบปั่นแบบไหนเนี่ยหมอบจ๋าไหมอะไรไหมเออ
ลักษณะ การใช้งาน
ส่วนถ้าเกิดใครอยากได้เอาเสือเอาครบๆหน่อยก็จานหน้าสักสองใบก็กำลังดี ก็ต้องมาดูเหมือนกันนะว่าเขย่าเขย่าว่าคอนไม่คอนมั่ง
ก็ดูเฟรมก่อน
ดูเฟรมก่อน
เฟรมภาพรวมมีแตกมีร้าวหรือมีอะไรหรือเปล่า
อ่า อ่า
แล้วก็รอยชงรอยเชื่อมมีปัญหาไหมเบรก
อ่า อ่าอ่า
ได้ทุก หน้าหลังหรือเปล่าเกียร์ได้ไหม
อ่า
ขึ้นได้ทุกเกียร์ไหมล้อมีลูกปืนมีแบบเสียงดังอะไรหรือเปล่า
ครับ งั้นแสดงว่าเลือกคันที่ตัวเองชอบก่อนแล้วค่อยมานั่งดู
ครับ เราก็มาดูรายละเอียด
มาดูรายละเอียดเนาะ
ไอ้ตรงนี้ไม่ดีทำได้ไหม
ก็ให้เขาทำให้
ครับ
เพราะว่าผมมั่นใจว่าคนที่ซื้อรถมือสองไปเนี่ย ซื้อไปปุ๊บเนี่ยปั่นได้สักแป๊บหนึ่งเดี๋ยวก็ต้องแต่งนู่นเดี๋ยวก็ต้องทำนี่เดี๋ยวก็ต้องอะไรหรือเปล่า
บางคนก็บอกว่าเฮ้ย ที่เนี่ยขายแพง
อ๋อ
ซื้อใหม่ดีกว่า ก็อันนี้ก็แล้วแต่
อ๋อแล้วแต่แล้วแต่แล้วแต่
เพราะว่า รถใหม่
อืม
มันก็จะแตกต่างจากรถเก่า
อืม
รถเก่ามันก็จะได้แบบ เขาเรียกว่าอะไร กว่าจะมันเก่าไม่ได้ขนาดเนี้ย อยู่ได้กันเนี้ยมันต้องมีความแข็งแรงความนั้นพอสมควร
เขาเรียกว่ามันมี story ที่ผ่านมา
แต่ถ้ารถใหม่อะมันก็จะได้เรื่องเทคโนโลยีเรื่อง
ใช่ ใช่
รูปแบบสไตล์
ก็งั้นผมก็ใช้คำนิยายนี้แล้วกัน เก่าใหม่ราคาถูกแพง ขึ้นอยู่กับที่ขึ้นอยู่กับกระเป๋าคุณแล้วกัน หรือยังไงเดียหรือว่า
ครับ ขึ้นอยู่
ความเหมาะสมของคุณแล้วกันเนาะอย่าไปคิดอะไรเยอะเนาะ
ครับ ถ้าซื้อใหม่ก็ เป็นแสนอ่ะ เออ
บางคันใช่ไหมบางคันเป็นแสนก็มี
อันนี้ถ้าซื้อมือสองก็
หลักหมื่น
หนักหน่อย
ก็คงไม่ขายมือสองเท่ากับราคามือหนึ่งหรอกนะ
<laughs> ไม่มี
ไม่มีนะ
ขายไม่ได้แน่นอน
ขายไม่ได้
โอเค
แล้วนอกจากนี้ก็ยังมีบันไดแล้วก็มีของอะไรแปลกๆมาอีก เรื่อยๆ
ครับ
นะฮะอย่างหม้อเองก็ขายดีเหมือนกันนะ อันนี้กิโลเท่าไหร่นะ250ก็ยังมีอยู่นะครับก็วันนี้เราเอาเท่านี้แล้วกันเนาะ
ได้
แล้วก็เดี๋ยวถ้ามีลงมาครั้งหน้าอาจจะ ว่ากัน
ใช่
อะไรครับพี่เบนจะพูดว่าอะไรครับ
เดี๋ยวจะมามีลงของใหม่อีก
อ๋อเดี๋ยวจะมีลงของใหม่นะ
ฝากติดตามด้วยเดี๋ยวจะมีของให้
ได้ ครับผมโอเคครับสวัสดีครับสวัสดีครับพี่เบน
ครับผม
ขอประชาสัมพันธ์นิดนึง ใครอยากสร้างอาชีพตอนนี้ผมเปิด shop ชื่อว่า Hammer CNC นะฮะ คือจริงๆแล้วอ่ะวัตถุของผมอ่ะก็คือผมขายเครื่อง CNC
อืม
แต่ผมอ่ะอยากจะให้ทุกคนเนี่ยมาสัมผัสก่อน ว่าเครื่องเนี่ยใช้งานยังไง ใช้อะไรเขียนแบบเขียนแบบแล้วทำยังไงต่อสิ่งที่พูดมาเนี่ยคือฟรีทั้งหมดเลยนะพี่เบนก็คือผมจะสอนให้ในเรื่อง advance ทั้งหมดสามารถสั่งตัดชิ้นงานได้แล้วคนก็จะถามว่าเฮ้ยเครื่อง CNC เนี่ย ใช้งานเกี่ยวกับรูปแบบไหนได้ก็คือเป็นงานตู้ลำโพงงานเกี่ยวกับงานไม้งานอะคริลิกงาน super lean หรือ plaswood นะฮะจะเป็นงานป้ายหรือเป็นงาน built-in หรือเป็นงานเฟอร์นิเจอร์หรือเป็นงานเกี่ยวกับอีเวนต์ต่างๆเนี่ยได้ทั้งหมดทุกอย่างลองมาศึกษาดูก่อนก่อนที่จะซื้อเครื่องเพราะว่าเครื่องนึงเนี่ย ก็เกือบแสนละเผลอๆบางรุ่นเนี่ยก็หลักแสน
อืม
ซึ่งถ้าเกิดคุณซื้อมาเนี่ยแล้วมันใช้งานไม่เป็นอ่ะแล้วมันไม่ได้ตอบโจทย์ของคุณเนี่ยคุณจะรู้สึกเหนื่อยกับมัน
อืม
ผมก็เลยเปิดคอร์สนี้มานะฮะก็คือใครสนใจเนี่ย โทรมาหาผมนะครับเบอร์ 08085 นะฮะ2459474 นะฮะโทรมาได้ตลอดทุกอย่างฟรี มาสัมผัสก่อนอะไรก่อนนะครับ shop อยู่ที่ สนามหลวง2ส่วนต่อขยายโทรศัพท์มานะฮะทุกอย่างฟรีแล้วเดี๋ยวมีโปรโมชั่นดีๆเดี๋ยวค่อยว่ากัน